เรื่องราวของครอบครัวนี้กันหน่อยคุณคิง คุณยายอ่ะอายุก็แปดสิบเอ็ดละ
ครับ
แล้วมีหลานแต่หลานเนี่ยก็ต้องบอกก่อนไม่ใช่หลานแท้ๆเป็นหลานเลี้ยง
อืม
ก็คือเป็นลูกสาวไปรับอุปการะมา
ก็คือเป็นหลานบุญธรรม
อ่าประมาณนั้น
ลูกสาวไปรับลูกบุญธรรมมาดูแลคือคนนี้อา
ใช่ก็เลยเหมือนเป็นหลานบุญธรรมถูกต้องใช้คำนี้ก็ได้แล้วถามว่าเด็กน้อยคนนี้มาจากไหนยายแปดสิบเอ็ดปรากฏหลานบุญธรรมอยู่ดีๆหนีหายออกจากบ้านไปกับสามีแล้วทิ้งลูกที่เพิ่งคลอดเอาไว้สองเดือนเศษคุณคิง
อ้าว
ไว้ให้คุณยายที่อายุแปดสิบเอ็ดปีเดินเหินก็ยังไม่คล่อง ไม่ใช่ทิ้งลูกไว้อย่างเดียวแต่ประเด็นคือสร้างหนี้เอาไว้เพียบเลยนะคะตอนนี้ยายร้องไห้เลยกับผู้สื่อข่าวบอกโถช่วยยายหน่อยยายแก่แบบนี้แล้วใครจะมาเลี้ยงหลานไหวแล้วก็ไม่มีเงินด้วยค่ะนี่คือเด็กชายแบบเบาะตัวน้อยอย่างที่ขวัญบอกเพิ่งคลอดได้นะคะช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ยังไม่สามเดือนดีเลยนะคะสองเดือนกว่าๆแต่พ่อกับแม่ทิ้งไปซะแล้วยายอยู่ที่หมู่บ้านนะคะในพื้นที่หมู่แปดตำบลทับกฤชอำเภอชุมแสงที่นครสวรรค์
เริ่มต้นเดิมทีฉันแต่งงานไปไม่มีลูก
ตัวยายเองยายพูดไปร้องไห้ไปบอกเดินเหินยายยังไม่คล่อง
ฉันก็ไปขอพ่อเขาเนี่ยมาเลี้ยง เลี้ยงจนส่งลงส่งเรียนจนจบ
เงินยายก็ไม่มีจะกิน
แล้วก็มามีเขาพ่อเขาก็ไม่เลี้ยงแม่
ยายจะเลี้ยงหลานคนนี้ได้ยังไง นี่คือยายลาทองทองรอดอายุแปดสิบเอ็ดปีค่ะยายก็บอกแหละหลานบุญธรรมที่ชื่อนางสาวเยาวเรศอายุยี่สิบเอ็ดปีทิ้งลูกไว้แบบนี้หลังคลอดพ่อของเด็กก็หนีไปเหมือนกันชื่อนายสรณัฐอายุยี่สิบเอ็ดค่ะแล้วยายก็เลยอยากจะมาขอร้องหน่อยใครก็ได้มาช่วยเหลือยายหรือไปตามหาตัวพ่อและแม่ของเด็กกลับมารับลูกไปเลี้ยงด้วย ยายบอกช่วงแรกเนี่ยทั้งตัวพ่อและแม่เด็กก็ยังเลี้ยงเด็กดีนะต่อมาอยู่ดีๆเนี่ยก็สร้างหนี้เอาไว้ก่อนจะหนีหายออกจากบ้านไปยายบอกตอนนี้ติดต่อไม่ได้เพราะเขาบล็อกยายทุกช่องทางเลยเลี้ยงเด็กไม่ไหวฟังเสียงยายหน่อยค่ะ
ห้าหกวันนี่นะนะเขาบอกว่าเขาไปแล้วเดี๋ยวจะกลับมารับ แล้วนมก็ไม่มี ฉันก็ขอพวกน้องๆเนี่ยขอนมขอปันเพิด แล้วกลางคืนเนี่ยใส่ปันเพิดแต่กลางวันนะใช้ผ้าอ้อมมันนะเอา ว่าเราไม่มีสตังค์ฉันไม่มีตังค์ติดตัวเลย สุดแท้แต่จะช่วยเหลือก็แล้วกันนะ
ตอนนี้ยายต้องการอะไรนมแพมเพิร์ส
ขอ นมพันเพิดก็อยากให้เนี่ย สงสารเด็กคนนี้เกิดมาไม่กี่วันจะมา เป็นปมด้อยที่ไม่มีพ่อแม่ดูแล
โอ้ยเศร้าแทนยายนะคะคือยายก็ก็ก็ไม่ได้ว่าจะใจไม้ไส้ระกำว่าจะไม่เลี้ยงหลานนะแต่คือกลับมาช่วยกันได้ไหมหนี้สินก็มียายเองก็แก่แล้ว อ่ะแล้วยังไงต่อดีลูกสาวของคุณยายลาค่ะก็คือเป็นแม่บุญธรรมเนี่ยของหลานสาวคนนี้นางประภาพรค่ะเล่าแบบนี้ก็เคยเห็นพฤติกรรมเนี่ยนะของตัวลูกเลี้ยงอะนะคะที่เป็นลูกบุญธรรมเนี่ยนางสาวเยาวเรศกับสามีมาตลอดเนี่ยเขาบอกว่าสุดทนคือมีพฤติกรรมไม่ดีหลายอย่างแล้วไปสร้างหนี้สร้างศีลก็เลยเนี่ยไล่ออกจากบ้านแต่ยายเนี่ยขอเอาไว้หลายครั้งเพราะสงสารทีนี้ก็ยังมาทิ้งลูกไว้ให้ยายเลี้ยงอีกมีเจ้าหนี้นะประเด็นคือเจ้าหนี้มาทวงเงินนะสิที่บ้านเกือบทุกวันห่วงยายอ่ะยายจะได้รับอันตรายเพราะมีเจ้าหนี้มาทวงหนี้เลยนำเรื่องไปฝากเพจดังให้ประกาศตามหาพ่อแม่มาเลี้ยงลูกด้วยส่วนลูกสาวบอกแบบนี้นะคะคือทางด้านของนางสาวสายชนคันธมาศอายุสี่สิบแปดปีก็เป็นลูกของยายลาที่บอกว่าลูกเลี้ยงเนี่ยคนนี้เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่มีใครมาดูแลอบรมบ่มนิสัยเขาก็เลยบอกว่าสุดท้ายเนี่ยคนที่มารับเคราะห์กรรมแบบนี้ก็จะเป็นยายค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าตอนนี้มีคนใจบุญค่ะเอาของใช้สำหรับเด็กอย่างแพมเพิร์สผ้าอ้อมนมผงจำนวนหนึ่งมามอบให้ยายลาแล้วจะได้เอาไว้ใช้เลี้ยงหลานต่อไปนะคะ
ยายลาน่าจะมีลูกสาวหลายคนฮะหนึ่งในนั้นก็คือคนที่เป็นแม่บุญธรรมของผู้หญิงคนที่เพิ่งจะคลอดลูกอายุไม่ถึงสามเดือนนี่แหละฮะแต่ว่าแม่บุญธรรมอาจจะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
เสียไปก่อนหน้านี้ก็เลยอาจจะไม่ได้มีใครเป็นเจ้าภาพในการดูแล
อืม
ผู้หญิงวัยรุ่นคนนั้นไง
อา
กลายเป็นว่าเติบโตมาแล้วพอไม่ได้มีหลักยึดปั๊บก็เลยอาจจะไม่ได้มีคนคอยชี้ถูกชี้ผิดแต่จริงๆยายลาเองเนี่ยเขาเมตตาช่วยเหลือดูแลมาโดยตลอดนะฮะ
อืม ใช่
อ้าวเดี๋ยวลองดูก็แล้วกันครับว่าเผื่อถ้าเกิดว่าเจ้าตัวดูข่าวเห็นข่าวนี้แล้วจะกลับมาหรือมาชี้แจงอะไรก็คนในครอบครัวรอฟังอยู่คนในครอบครัวนะยังไงก็เป็นคนในครอบครัวเดียวกันโตมาด้วยกันที่หนองบัวลำพู
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ